วันนี้น้องเอก็แอบมาหาพี่กาก้านะครับและวันนี้เราแอบมาเซอร์ไพรส์พี่กาก้าอีกเหมือนเดิมนะได้ข่าวว่าช่วงเนี้ย พี่กาก้ามีของใหม่มาลง rare item อีกแล้วนะครับยังไงก็เดี๋ยวติดตามน้องเอเด็กข้างครัวนะฮะพาไปเที่ยวฟาร์มพี่กาก้านะครับ รู้ว่าทุกคนเตรียมตัวไปพร้อมกันใช่ไหมครับก็เดี๋ยวพากันไปทัวร์ฟาร์มพี่กาก้านะครับพี่กาก้าสวัสดีครับเรามาเจอพี่กาก้านะครับเดี๋ยวเราไปหาพี่กาก้ากันนะครับเดี๋ยวเราตามไปหาพี่กาก้ากันเลยครับ สวัสดีครับวันนี้เราก็มาแอบเซอร์ไพรส์พี่กาก้าพี่กาก้าสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับเอน้องเอสวัสดีครับ
นี่วันนี้มาแอบมาเซอร์ไพรส์พี่กาก้าครับวันนี้จะให้พี่กาก้าได้ข่าวว่าพี่กาก้ามีของมากำลังเข้ามาแบบสดๆร้อนๆเลย
ใช่
น้องเอก็เลยอยากให้พี่กาก้าพาทัวร์ฟาร์มแล้วก็พาเรียกเด็กๆนิดนึงครับ
เด็กๆเลยเหรอ
เด็กช่วงนี้กำลังได้ข่าวว่า
เอาเบอร์ตองไหม <laughs> โอเคนี่ก็เริ่มจากตู้แรกเลยครับ
ช่วงนี้ปลาสวยครับ
Heckel Cross แล้วก็
นี่ฮะ
Red Ika นี่ก็เพิ่งมาเลยสดๆร้อน
โอ้ยตัวนี้สวยตัวนี้สวยครับตัวนี้สวยโอ้โห
ๆใช่แต่บางตัวก็มีเจ้าของแล้วนะ
สวยๆทั้งนั้นเลยครับ ช่วงนี้ก็เลยมาหาปลาไปเที่ยวสนามครับไปช้อปปิ้งครับ
แล้วก็มาตู้นั้น
อันนี้ blue ครับ blue ครับวันนี้น้องเอกก็มาเลือก
ใช่ครับ
blue ด้วยนะครับ
บูนี่ก็ต้องไปลงสายบูคลาร์กนะครับ
แล้วก็มาให้พี่หาทัวร์นะครับ โอ้ยตัวนี้สวยตัวนี้สวยมีเจ้าของครับโหตัวเนี้ยโหอันนี้จิ้มนะครับแค่ชี้นะครับแค่จิ้มนะ ไม่ได้แนะนำ guideline นะใครยังไม่เอานะครับ นี่ตัวไหนนะครับตัวไหนครับ น้องเอไปแหย่ในตู้ไม่ได้นะครับตู้พี่เขานะครับแต่ว่าสวยนะครับนี่มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาเร็วมาเร็ว ตัวไหนสวยนะครับตัวไหน
น่าจะยังว่างอยู่
ตัวนี้สวยตัวนี้สวยเครื่องครบนะครับ
<laughs>
อันนี้เรามาแอบดู CKB ครับสายพีเจียนครับโอ้ยตัวเนี้ยจี๊ดจ๊าดครับจี๊ดจ๊าดนี่ตัวเนี้ยจี๊ดจ๊าด ตัวนี้จี๊ดจ๊าด หลายตัวหลายตัวหลายตัวครับ สวยๆทุกตัวเลยเห็นไหมฮะวันนี้มา เรามาแอบพาทัวร์ครับ โอ้โหเห็นไหมสู้ด้วย คิดว่าในนี้ต้องมีติดรางวัลแน่นอนครับ ไม่ได้โม้นะเนี่ยมาเรื่องจริงครับ แล้วก็มาแอบดูปลา นั่งเฝ้าเป็นชั่วโมงเหมือนกันครับเลือกปลาสวยๆครับ
น้องเอมาดูตู้นี้แล้ว
ได้ครับวันนี้มาดู โอ้โห อันนี้
โอ้โหดูตัวนี้แม่งโคตรสวยอะ
ตัวไหนครับตัวไหนครับโอ้โห อันนี้ yellow นะโอ้โห สวยครับ หางสวยเปียสวยครับโอ้โห หมูตัวนี้สวยมากเลยครับ โอ้โห โอ้โห ทรงสวยครับ ตัวไหนก็สวยแต่ปลาแดงก็สวยนะครับนี่ แต่ยังไงก็ยังติดใจ CKB ครับ CKB ที่สวยมันสวยสุดๆเลยครับ วิธีการเรามาดูปลาครับเราต้องนั่งดูแบบสบายๆชิลๆนะครับ
ไปเราไปดูตู้ข้างในกัน
ได้ครับไปพี่พาทัวร์ต่อครับ
อันนี้เป็นพวกปลาเล็กก็มี
โอ้ปลาเล็กนะโอ้โหอันเนี้ยเอาไปไม่เคยผิดหวังเนี่ยล็อตปลาพิก้าชุดเนี้ยแบบเนี้ยไปไม่เคยผิดหวังเลยครับสวยทุกตัวนี่ดูดิดูทรงโอ้โหเทคเคล เนี่ยขุนนะขุนสนุกมากเลยไปเลี้ยงแบบหมูสวยครับ นี่ polka dot CKB ครับโอ้โห นี่ตัวนี้ใครชอบปลาเล็กนะครับ ดูฮะสวยทุกตัวเลยเห็นไหมฮะสู้ด้วยนะครับ อือหือ โอ้โห ไอก้า ปลานอกนำเข้าทั้งหมดเลยโหสวยครับ นี่ฮะ เดี๋ยวเรามาดูปลา albino ฮะนี่สาย open นะครับโอ้โห สาย open นะฮะ สวยงาม โอ้โห ใครจะรีบมาก็ไปพาไปเที่ยวช้อปปิ้งห้างได้นะครับ โอ้โหสวยครับ พี่กากาครับนี่เขาเรียกสายอะไรครับตัวนี้
นี่ไอ albino ruby leopard ฮะ
โอ
albino ruby leopard ลง
้
open ลง open ลง open
เดี๋ยวต้องจดเอาไว้ครับ
สวยนี่ albino scorpion
สวยครับโอ้สวยสู้มือด้วยแล้วกลางกระดงด้วยครับ
ใช่ อันนี้ albino platinum
อันนี้สายเจอสนามมาอยู่แล้วสวยมาก
ตัวนี้สวย
โอ้
ตัวในนี้สวยข้างในนี้
อันนี้คือ albino scorpion มาครับ
ใช่แน่นๆเลยตัวนั้น
โอ้จำมั่มสวยเครื่องครบไม่มีตำหนิด้วยนะครับ เปียสวยหางสวยกระดงสวยครับ นี่สวยทุกตัวเลยครับ
นี่
โอ้นั่นตัวหลบมุมเลยตัวหลบมุมเลยครับ โอ้ตัวนี้สวยจริงตัวนี้สวยจริง
ขี้อายนิดนึง
แต่เขาเฝ้ารังหรือเปล่าครับ
ยัง
อย่างนะครับ
โอเค
สวยครับนี่อาบิโน
ถ้าสนใจก็
สนใจมาหาพี่ก้าได้
มาเลย
Google Map ทุกแพลตฟอร์ม ตามหาคำว่า KaKarDiscus ได้ทุกแพลตฟอร์มได้ข่าวใช่ไหมครับไม่ว่าจะเป็น
ใช่ใช่
Google Map หรือ Facebook Instagram
TikTok
TikTok พัฒนาใน TikTok
YouTube
YouTube ก็มีแล้ว
มีครบหมดเลย
โอ้เบอร์โทรติดต่อพี่ก้าเบอร์
081
081ครับ
649
649ครับ
8292 ครับ
8292เดี๋ยวน้องเอจะทิ้งลิงก์ไว้ให้เหมือนเดิมนะครับ
ใช่ตามนี้เลย
ใครจะพาปลาไปเที่ยวห้างหรือจะมาเลี้ยงปลาไซส์เล็กไซส์ใหญ่ก็มาหาพี่กาก้าได้นะครับ
<laughs> ใช่โอเค
แล้ววันนี้น้องเออย่าลืมยังไม่ลืมเลยครับนี่ วันนี้เราได้เสียงดีๆเสียงเพราะๆเสียงชัดๆในวิทยุในมือถือใช่ไหมครับหรือในช่องทางสื่อต้องขอบคุณพี่กาก้าครับสปอนเซอร์ครับ
อ๋อ ขอบคุณมาก
ขอบคุณครับ
ยินดีครับ
ยังไงก็มาเลือกปลาพี่กาก้าได้นะครับพี่กาก้าพร้อมดูแลพร้อมสอนครับ
ได้จ้า
แล้วก็พาปลาเที่ยวห้างครับขอบพระคุณครับพี่กาก้าขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับบ๊ายบาย
ครับ